ลานกางเต็นท์ที่สามารถมองเห็นทั้งวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นได้ สามร้อยหกสิบ องศานั่นก็คือลานชมดาวอุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่นี่นะคะ เช้านี้ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆของวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ภายในลานก็จะมีสมาชิกกันอยู่ประมาณ สามสี่ เต็นท์รวมของเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเต็นท์อุทยานกางไว้ให้เช่าแบบนี้เลยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะทุกคน บริเวณหลังไม้กั้นตรงนี้ก็คือห้ามกางเต็นท์นะคะ แล้วก็วิวฝั่งนี้จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ ช่วงเย็นก็คือแสงสวยมาก แล้วก็จะเห็นเป็นวิวแบบนี้เลยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟตามถนนแล้วก็ตามบ้านของชาวบ้านด้านล่างนะคะ สวยมากๆเลย สมชื่อกับเป็นลานชมดาวนะคะ มีทั้งดาวบนฟ้าแล้วก็ดาวบนดินนะคะ วิวสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรามาเนาะ ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะได้เหมาลานหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงที่เรามาถึงประมาณบ่ายสามอะ ยังไม่มีใครมากันเลยนะคะ แต่พอเริ่มค่ำๆก็เริ่มมีเพื่อนๆมากัน ตรงนี้สามารถที่จะกางได้หมดเลยนะคะ ใครมาถึงก่อนก็เลือกกางก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีม้านั่งนะคะทุกคน แล้วก็จะมีร้านค้า มีร้านค้าเล็กๆตรงนี้นะคะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีของขายเครื่องดื่ม นิดหน่อย สวัสดีค่ะ ที่นี่มีน้ำแข็งขายไหมคะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีน้ำแข็ง
ไม่มีเขามาส่งเขาจะส่งวันศุกร์
อ๋อแล้ว อ๋อ
ศุกร์เสาร์
แล้วก็ปิ้งย่างได้ไหมคะ
ได้ถ้าเอาเตามาเอง
โอเค ก็คือทำอาหารได้ทุกเมนู
ได้ครับ
ห้ามก่อไฟบนพื้นเนาะ
ครับผม
แล้วก็เข้าค่ำสุดได้กี่โมงคะ
ก่อนสองทุ่ม
สองทุ่ม โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ที่นี่นะคะ ทุกคนสามารถทำอาหารได้ทุกเมนูนะคะ แต่ห้ามก่อไฟบนพื้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าค่ำสุดได้ถึงสองทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย อุปกรณ์เครื่องนอนมีให้เช่านะคะก็จ่ายตังข้างล่างแล้วก็มารับข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายให้เราถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ลานชมดาวอุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะคะ ทางขึ้นก็จะเป็น ทางดินแดงอะนะคะทุกคน จริงๆมันน่าจะเคยมีเป็นถนนลาดยางแหละ แต่ว่ามันเก่ามันชำรุดแล้วเนาะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำสะอาดนะคะทุกคนค่ะ เป็นห้องน้ำแยกชายหญิงไม่มีน้ำอุ่น แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับคนพิการ มีรองเท้าให้เปลี่ยนหน้าห้องน้ำ ด้านในก็จะมีทั้งนั่งยอง แล้วก็ชักโครกนะคะ ถือว่าสะอาดนะ ฝั่งนี้จะเป็นชักโครก แล้วก็ห้องอาบน้ำก็จะเป็นผังตักอาบแบบนี้นะคะ อันนี้ของผู้ชาย แล้วก็จะมีอ่างล้างจาน มีอ่างล้างหน้า มีกระจก ทะลุมาฝั่งนี้เป็นของผู้หญิง ของผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ด้านในสะอาดเหมือนกัน มีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สำรองไว้ เดินออกมาก็จะเป็นศาลานั่งพักนะคะ ด้านล่างพ้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะทุกคน บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นขั้นบันไดนะคะ เราสามารถกางเต็นท์บริเวณนี้ได้นะคะทุกคนค่ะ แบบนี้นะคะ รถบ้านก็จอดได้นะคะ อย่างพี่เขาจอดนอนตรงนั้น ลงมาตรงนี้ เมื่อวานเราขึ้นมาตรงนู้นนะคะ ขับรถขึ้นมาปูนขึ้นมาแล้วก็ขับขึ้นไปตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ สำหรับลานด้านล่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย งดใช้เสียงหลังสามทุ่มครึ่งนะคะ เมื่อคืนบรรยากาศแบบเงียบสงบดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไม่เยอะ แล้วก็กฎที่นี่ค่อนข้างชัดเจนนะคะทุกคน นี่ ถ้าจะส่งเสียงรบกวนก็ให้ออกไปข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวหน้าผานะคะ อันนั้นจะเป็นจุดชมวิวที่เราถ่ายให้ดูตอนแรก แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ เป็นลานจอดรถ ร้านค้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมมองจากฝั่งหน้าผานะคะ ที่มองเข้ามาในลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะ มีร้านค้า มีลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็เต็นท์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราหันหน้ามาฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ภูเขาแบบนี้เลยนะคะ วิวสวยมาก ก็โอเคสำหรับการพาชมลานชมดาวที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปหาที่นอนกันใหม่นะคะ โอเคทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาแวะที่จุดชมวิวเลยดั้นนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรานอนที่ลานชมดาวนะคะ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก แล้วเราก็จะไปน้ำหนาวต่อเนาะแต่ว่าเราอะแวะมาที่เลยดั้นก่อนนะคะ
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะของหินนะคะ ทุกคนที่เป็นแบบเหมือนมีน้ำเซาะเขาเนาะแล้วเขาก็จะมีความเป็นร่องเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีพี่ไกด์นะคะ ในเรื่องของการนำเที่ยวนะคะ พาเดินนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆตากล้องนะคะ ประจำจุดอยู่ สอง จุดนะคะ
อือหือ
จุดไฮไลท์ที่นี่จะมีทั้งหมด สาม จุดนะคะ ทุกคน สอง จุดก็จะมีน้องตากล้องนะคะ เขาก็จะมีกล่องให้เราหย่อนสินน้ำใจลงไปนะคะ แล้วก็จุดที่ สาม ก็จะเป็นจุดรูปหัวใจนะคะ อันนั้นเราถ่ายเองได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับเลยด้านก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สวยนะคะ ก็จะเป็นหินที่มีความมีร่องรอยของการน้ำเซาะประมาณนี้นะคะ นี่ไงค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราจะต้องหยอดให้น้องตากล้องเขานะคะ
เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่นี่
ก็จะเป็นคนในพื้นที่ที่แบบ
ใช่ใช่
มาพาเรามาถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ ข้างล่างเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน
เออ
อันนี้เราก็เป็นจุดที่ที่เรายืนแบบนี้ทุกคนค่ะ แล้วเขาก็จะถ่ายขึ้นมาจากข้างล่าง ก็จะเห็นตัวเรากับท้องฟ้านะคะ
อือหือ
สวยมากนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีตากล้องหรือว่าไกด์นำเที่ยวเราจะไม่รู้เลยนะทุกคนว่าจุดเหล่านี้มันอยู่ตรงไหน เราดูรูปคนอื่นอ่ะ เราเห็นแหละว่าเขาถ่ายสวยเนาะแต่เราไม่รู้ว่าเขาถ่ายตรงไหนกันนะคะ
ใช่
ก็สำหรับการเดินนะคะ ทุกคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหินเนาะเดี๋ยวจะลื่นเอานะคะ
ใช่แล้วก็เป็นร่องหินสูงด้วยเนาะ
อืม ถ้าเดินพลาดอะล่วงลงไปข้างล่างก็เจ็บหนักอยู่นะคะ เผลอๆอาจจะมี แข้งขาหักไปด้วยเนาะ
อืมใช่
ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับเลยด้านนะคะอู้ฝั่งนี้สวยเลย ก็สำหรับใครที่แวะมาทางนี้นะคะ ก็ลองแวะมาถ่ายรูปแวะมาชมวิวได้นะคะ เลยด้านเวลาที่เหมาะสมพี่เขาแจ้งว่าประมาณแปดโมงเช้าแล้วก็สี่โมงเย็นนะคะที่แสงจะสวยแต่ว่าช่วงนี้ช่วงกลางวันอ่ะมันจะแดดจ้านิดนึงเนาะ
อือหือ ใช่แสงมันจะเข้มไปหน่อย
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถ่ายติดท้องฟ้าก็จะได้ท้องฟ้าสีฟ้าๆเลย
ใช่
โอเค
ก็ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปน้ำหนาวกันต่อนะคะ ไปค่ะ